ในยุคที่ค่าไฟเอาแต่แพงขึ้นเรื่อยๆ จะดีกว่าไหม ถ้าบ้านของคุณผลิตไฟใช้เองได้ เพียง ยี่สิบ ปี ค่าไฟเพิ่มขึ้นกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พบกับบ้านที่แม้จะอยู่บ้านทั้งวัน แต่ค่าไฟแทบไม่ต้องจ่าย กับโครงการ SENA PARK GRAND RAMINDRA 2 ที่บ้านทุกหลังติดตั้งโซลาร์เซลล์ขนาด เจ็ด กิโลวัตต์สำหรับใช้งานไฟฟ้าภายในบ้าน และลดค่าไฟต่อเดือนได้สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมแบตเตอรี่ Storage เก็บไฟฟ้าไว้ใช้ฟรีได้ สี่ถึงหก ชั่วโมง ผสานการออกแบบตัวบ้านที่คำนึงทั้งทิศทางแดด และช่องเปิดรับแสงธรรมชาติ รวมถึงการเลือกใช้วัสดุเพื่อลดการใช้พลังงานในชีวิตประจำวัน ตัวบ้านมีให้เลือกถึง สาม แบบ พร้อมพื้นที่ส่วนกลางที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ คลับเฮาส์รวมกิจกรรมของครอบครัว สนามพัตต์กอล์ฟสระว่ายน้ำ hydrotherapy pet park พร้อมทางสำหรับปั่นจักรยาน และจ็อกกิ้งกว่า สอง กิโลเมตร และยังมี WeMove อี วี Shuttle บริการรถรับส่งของครอบครัวเสนา สู่สถานีรถไฟฟ้ารามอินทรากม เก้า บนทำเลแนวคิด Stay Grand รามอินทราวงแหวน ใกล้ทางด่วนถึงรถไฟฟ้าสายสีชมพู ได้ใน ห้า นาที รายล้อมด้วยแหล่ง wellness และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สัมผัสประสบการณ์ชีวิตที่ยั่งยืนทั้งหมดนี้ ที่ SENA PARK GRAND RAMINDRA 2 เริ่มต้นเพียง สิบสี่ ล้านบาท บ้านที่เป็นคำตอบ